สวัสดีครับผมพบกันนะครับใน EP ที่ 7 นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับพิณโปร่งไฟฟ้านะครับเป็นรุ่นจัมโบ้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นจัมโบ้ที่ทำด้วยไม้แต้ดำนะครับความสวยงามเนื้อเสียงนะครับไม้หายากด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 6,590 บาทรวมส่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูนะครับเสียงโปร่งธรรมดาว่าเป็นยังไงนะครับผม นะครับนี่คือเสียงของโป่งนะครับเดี๋ยวเรามาฟังภาคไฟฟ้าครับภาคไฟฟ้าก็เป็น EQ เหมือนกันนะครับกับรุ่นที่แล้วนะครับก็เป็น EQ 7545R นะครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียง นะครับเสียงค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับของแถมมีให้จุกๆเช่นเคยนะครับผมสนใจก็ทักมาก็แล้วกันแล้วเจอกันนะครับใน EP ถัดไปว่าจะเป็นพิณโป่งรุ่นไหนราคาเท่าไหร่สำหรับค่ายพิณร้อยเอ็ดโดยครูพงษ์ ศิงขรจะจำหน่ายเช่นเคยสวัสดีครับ